คุณผู้ชมครับอย่างที่เราบอกกันไปนะครับว่าวันนี้เองเรามีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนโควิด -19 ครับซึ่งผ่านการทดลองในหนูเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการทดสอบในลิงครับและผลจะเป็นอย่างไรวันนี้นะครับเรามาพูดคุยเกี่ยวกับผู้ที่เกี่ยวข้องกับการวิจัยนี้ศาสตราจารย์นายแพทย์ศิริเลิ์ทรงศิวิไลเลขาธิการคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมครับขอต้อนรับครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะคุณหมอครับสวัสดีครับคุณมอยคุณบยนครี่ยวกัสดี งานวิจัยนะคะงานวิจัยเนี้ยคะ่ะเริ่มต้นขึ้นได้ยังไงคะคุณหมอแล้วก็มีหน่วยงานไหนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับงานวิจัยนี้บ้างคะคุณหมอคับวัคซีนโรคโควิดเนี่ยเป็นสิ่งที่สําคัญมากนะครับเพราะ,ะว่าตอนนี้คงเห็นนะมีคนติดเชื้อเป็นจํานวนมากเลยเราวิธีการเดียวเนี่ยที่จะทําให้เราแน่ใจว่าจะไม่ติดเชื้อก็คือต้องมีภูมิคุ้มกันก็ต้องใช้วัคซีนครับเพราะฉนั้นนักวิชาทั่วโลกเลยเนี่ยก็ทุ่มที่จะต้องมีวัคซีนประเทศไทยเนี่ยก็อยู่ในเครือข่ายที่เราจะต้องทําให้ คนไทยมีวัคซีนช้นะครับออท่านนายกรัฐมนตรีนั่นให้นโยบายชัดเจนว่าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่โลกมีวัคซีนช้เนี่ยประเทศไทยจะต้องมีวัคซีนเป็นําดับต้นๆของโลกครับดังนั้นในประเทศไทยเนี่ยเราทํางานร่วมกันเรียกว่าเป็นเป็นทีมไทยแลนด์เลยนะครับมีหลายหน่วยงานเกี่ยวข้องด้วยมีทางกระทรวงการอุดมศึกษาเ,าเวาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับ,รบมีกระทรวงสาธารณสุข ทํางานเป็นหน่วยงานหลักในการกขับเคลื่อนก็ออมอบให้ทางสํานักงานการวิจ<ม>ัยแห่งชาติสํานักงานวัคซีนแห่งชาตินะครับสำนักวัคซีนแห่งชาติเนี่ยทำงานร่วมกัน<ม><ม>ทำงานร่วมกับมหาวิทยาลัยต่างๆานะครับ<อ>มหาวิทยาลัยทั่วประเทศไทยเลยโดยเฉพาะจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมาิยาลัยมหิดนทางานร่วมกับต่างประเทศนะครับหลายประเทศด้วยกันอเมริกาจีนแคนาดาเยอรมันนะครับแล้วเราทํางานร่วมกับผู้ผลิต ทั้งในและต่างประเทศครับเพราะนั้นออมีหลายๆห,หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แล้วประเทศไทยเนี่ยเราเริ่มดาเนินการเรื่องนี้มาตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมกุมภาพันธ์ละตั้งแต่เริ่มมีข่าวงั้นไปเพราะนั้นไม่ได้เพิ่งเริ่มต้นแต่ก็ได้อยู่ในเครือข่ายแล้วก็ดาเนินการร่วมกันมาโดยตลอดครับผมจะต้องถามคุณหมอเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของนตอนนี้เองที่เรามีข่าวออกมาบอกว่าผ่านการทดสอบในหนูเรียบร้อยแล้วและขั้นตอนของลิงตอนนี้เองผลการทดสอบตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับล่าสุดวัคซีนเนี่ยกว่าจะได้ใช้เวลานานมากนะครับปกติก็สิบปีอะแล้วมันผ่านขั้นตอนหลายขั้นตอนนะครับ ทำในห้องแลบทำในสัตว์ทำในคนคแล้วก็ต้องผลิตออกมาครับเพราะนั้นในแต่ละขั้นเนี่ยต้องมั่นใจ2อ,อย่างด้วยกันมั่นใจว่าปลอดไทยนะครับแล้วก็มั่นใจว่ามีประสิทธิภาพสร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันโรคได้ครับ,รบในเมืองไทยเนี่ยเราได้สอบถุนการพัฒนาวัคซีนหลายๆรูปแบบอยู่ในทิศทางเดียวกับโลกทํางานร่วมกันนะครับ<ม>แล้ววัคซีนในประเทศไทยเนี่ยที่ดาเนินการอยูออ่ตอนนี้ผ่านการ ทดสอบในห้องแลบเรียบร้อยแล้วแล้วก็ผ่านการทดสอบในสัตว์ทดลองนะครับ,รบเราต้องเริ่มจากสัตว์ขนาดเล็กแล้วก็สัตว์ขนาดใหญ่นะครับ,ค,รบค่อยขยับไปเรื่อยๆก่อนจะถึงคนครับแล้วก็เป็นที่น่ายินดีนะครับว่าวัคซีนที่พัฒนาโดยทีมคนไทยเนี่ย ผ่านการตรวจสอบในหนูเรียบร้อยแล้วและผลดีครับแล้วก็เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เองที่ลิงะครับเมื่อสามี่วันที่ผ่านมาเนี่ยทดสอบในลิงเป็นเข็มแรกครับอืมและทีนี้ปกติในขั้นตอนของการทดสอบในสัตว์เองจะต้องมีการฉีดกี่เข็มหรือว่าระยะเวลาในการทดสอบนี่คือนานแค่ไหนครับกับการทดสอบขั้นนี้เนี่ยเป็นการทดสอบในลิงนะครับซึ่งก็คล้ายกับคนมาก นะครับดังนั้นก็เหมือนกับวัคซีนในคนนะครับเราก็จะฉีดหลายครั้งใช่ไหมครับวัคซีนปกติก็จะฉีดประมาณสองสาครั้งสาหรับวัคซีนโรคโควิดที่ดาเนินการอยู่ตอนนี้เนี่ยเราวางแผนว่าจะฉีดประมาณ2หรือ3ครั้งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฉีดเข็มแรกไปแล้วตอนนี้อีกประมาณสักเดือนหนึ่งสสัปดาห์ก็จะฉีดเข็มที่2 แล้วจากนั้นไปก็จะฉีดเข็มที่3อีกประมาณเดือนหนึ่งทัดไปครับเพื่อลองทดสอบเพราะฉะนั้นกว่าจะรู้ก็คือต้องมีระยะเวลาของสเตจการทดลองในลิงอีกสักพักหนึ่งเหมือนกันเรื่างนี้ครับ,รบหลายๆคนแน่นอนว่าคงถามพอทดสอบในสัตว์แบบนี้มีผลกระทบต่อสัตว์บ้างไหมครับกับการทดสอบในสัตว์นะครับหลายคนอาจจะเรียกว่าสงสารแหละนะครับแต่การทดสอบในสัตว์เนี่ยเป็นเรื่องที่มีมาตรฐานดีมากมีทั้งเกณฑ์ทั้งจริยธรรม มีทั้งการดูแลนะครับสัตว์ที่ได้รับการศึกษาเนี่ยดูดูแลดีมากแล้วก็มีมีทีมสัตวแพทย์มีผู้เชี่ยวชาญต่างๆดูแลเราต้องแน่ใจนะครับว่าเราได้ปฏิบัติต่อสัตว์ที่ดําเนินการทดลองเป็นอย่างดีครับคุณหมอคะแล้วตอนนี้ที่เราฉีดลงไปในลิงแล้วเนี่ยมันมีความคืบหน้ายังไงบ้างแล้วคะ กับเ,เราจะต้องรอประมาณสักเดือนหนึ่งนะครับเดือนหนึ่งถึงเดือนครึงค่งกว่าที่จะทราบว่าผลในแง่ของการกระตุ้นภูมิคุ้มกันเป็นอย่างไรครับเพิ่งฉีดไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็การดูเบื้องต้นจนถึงวันนี้เนี่ยสัตว์ที่ได้วัคซีนเนี่ยไม่ได้มีผลข้างเคียงอย่างไรในการฉีดก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีแต่การกระตุ้นภูมิคุ้มกันต้องรออีกสักพักหนึ่งครับครับผมเรื่องนี้ครับในขั้นตอนพอผ่านการทดสอบในสัตว์เรียบร้อยแล้วพอขั้นสู่ ขั้นตอนในทดสอบในคนจริงเนี่ยครับเรามีครายเลียหรือมีวิธีการเลือกผู้ที่จะมาเข้ารับการทดสอบยังไงบ้างนะครับการทดสอบในคนนะครับจะทํา3ระยะนะครับจะทาจะทํา3รอบนะครับรอบที่1เนี่ยจะใช้คนประมาณสักเป็นหลัก10คนนะครับโดยตอนนี้คาดว่าประมาณสัก50คนนะครับเป็นอาสาสมัครนะครับจะดูเรื่องของความปลอดภัยเป็นหลักนะครับแล้วถ้าผ่านขั้นตอนนี้ไปแล้วจะเข้าสู่ขั้นตอนที่2 ขั้นตอนที่2นี่จะดูว่าการกระตุ้นภูมิคุ้มกันก็ต้องการอาสาสมัครประมาณสัก500ร้อยถึงพันคนนะครับแล้วก็พอผ่านขั้นตอนที่2ก็จะใช้งานในปริมาณมากนะครับแต่ละที่ก็ประมาณการไม่เท่ากันครับอาจจะอยู่ในหลักพั 10, นถึงหมื่นคนที่จะดราเนินการครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในแต่ละขั้นก็จะมีการประเมินเป็นระ,ะร,ะะระยะระยะนะครับซึ่งในที่สุดและที่สําคัญต้องมี2อ,อย่าง1ก็คือปลอดภยัย เนเรื่องมันก็คือว่าว่ากระตุ้นคุมคุ้มกันได้ครับคุณหมอคะแล้วถ้าแบบนี้เนี่ยถ้าสมมติวัคซีนตัวนี้สําเร็จเราสามารถใช้กับเด็กได้ไหมคะครับเราก็ตั้งใจนะครับว่าจะใช้กับประชากรได้ทั่วไปในทุกกลุ่มครับอย่งไรก็ตามเนี่ยจะต้องประเมินครับ จะต้องประเมินคือการที่จะใช้ในแต่ละกลุ่มเนี่ยจะต้องทดสอบเป็นอย่างดีในเบื้องต้นเนี่ยจะทดสอบในผู้ใหญ่ก่อนนะครับแล้วก็พอผู้ใหญ่ได้ผลและมีความปลอดภัยเนี่ยก็จะขยับไปในกลุ่มทั้งเด็กแล้วก็ผู้สูงอายุครับแล้วอย่างนี้เองถ้าสมมติว่าการทดสอบวัคซีนสําเร็จร่วงไปได้ดีๆแล้วเนี่ยครับหลังจากทดสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วจะสามารถผลิตออกมาใช้งานได้เลยหรือเปล่าครับเรื่องการวิจัยนะครับก็ยังมีความไม่แน่นอนสูง นะครับต้องต้องเผื่อไว้ใจไว้ด้วยเพราะว่าในแต่ละขั้นเนี่ยนี่เราตั้งใจว่าดีที่สุดที่จะเกิดขึ้นคืออะไรนั่นก็ตามก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคในแต่ละขั้นนะครับ,รบที่สําคัญครับคือท่านนายนวยมิตรีเนี่ยท่านมุนตรีได,ได้ได้มอบนโยบายว่าต้องผลิตได้ด้วยไม่ใช่ทําวิจัยเสร็จอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้น,นต้องใช้งานจริงได้ด้วยใช้งานจริงในการดําเนินการในครั้งนี้เนี่ยทั้งทางกระทรวงอุดมศึกษาทั้งทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยจึงได้ทํา การวางแผนตลอดทุกขั้นตอนอความจริงในระหว่างนี้เนี่ยเราได้เตรียมการผลิตไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ<อ>เราได้เตรียมทั้งเทคโนโยีในการผลิตดังนั้นเนี่ยถ้าทราบว่าวัคซีนชนิดใดกลุ่มใดมสามารถจะใช้งานได้เนี่ย กระบวนการผลิตนี้ก็พร้อมเลยสามารถ<ล>ที่จะพร้อมดําเนินการต่อไปได้เลยเห็นบอกว่าจริงๆแล้วในไทยของเราเองก็มีการทดสอบที่เป็นวัค,วคซีนเนี่ยหลายรูปแบบมากเป็นร้อยๆชนิดเลยซึ่งตอนนี้เองที่มีการทดสอบและปัจจุบันตอนนี้ครับท,ท,ที่นำมาทดสอบในสัตว์ต่อไปนะครับเหลือกี่ประมาณกี่ชนิดครับครับประเทศไทยเนี่ยมีทั้งการสาธารณสุขที่เข้มแข็งนะครับคงเห็นแลวเราเมียอดผู้ติดเชื้อไม่เยอะละในตอนนี้นะครับ<ด>เรื่องการวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์เราก็มีความเข้มแข็ง ประเทศไทยเนี่ยตอนนี้เราทําวัคซีนจนถึงขั้นตอนนี้นะครับอยู่5แบบนะครับใน5แบบแต่ละ5แบบก็มีความก้าวหน้าไปไปด้วยดีนะครับ,รบวัคซีนที่ที่ไปได้ไวที่สุดตอนนี้มีอยู่2แบบครับที่ดําเนินการอยู่แล้วก็เมื่อในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเรา2แบบที่ว่านี้ผ่านการทดสอบในหนูเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็เลือกแบบหนึ่งเนี่ยที่จะไปต่อในมนุษย์ ทษทีครับทษทีไปต่อในลิงในต่อในลิงนะครับแล้วก็จากนั้นไปก็จะดาเนินการต่อไปครับแต่ก็ยังมีวัคซีนอยู่นอยู่ในอยู่ในการงการวิจัยในลิสที่จะดำเนินการต่อไปเช่นเดียวกันครับสำรองเผื่อไว้เหมือนกันค่ะคุณหมอคะถ้าสูตรวัคซีนตัวนี้สําเร็จแล้วออกมาผลิตผลิตออกมาให้ประชาชนได้ใช้แล้วถามนิดนึงค่ะคุณหมอค่าใช้จ่ายจะแพงไหมคะครับเรายังไม่ทราบนะครับว่าว่าจะ ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ครับแต่ในทั่วโลกเนี่ยก็ได้มีการประเมินครับว่าหากวัคซีนที่จะใช้ได้เนี่ยราคาที่เหมาะสมที่จะใช้ก็จะอยู่ในในช่วงประมาณหลักร้อยนะครับหลักร้อยที่จะใช้ได้แต่ก็ตามนี่ก็ต้องขึ้นกับว่าสุดท้ายจะใช้วัคซีนตัวใดที่จะว์คนะครับแล้วก็การผลิตนียจะใช้ระยะเวลาแล้วก็จะใช้ต้นทุนอย่างไรครับครับแล้วอย่างนี้ครับพูดถึงการผลิตเองหรือว่าเรื่องขั้นตอนการกว่าจะสามารถได้วัคซีนมาใช้งานได้จริงๆ ใช้เวลานานมากน้อยแค่ไหนครับครับถ้านะครับ,รบถ้าทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนที่ว่าตอนนี้เราพาได้ดีละเรามาถึงประมาณสักครึ่งทางละของกระบวนการในการพัฒนาวัคซีนนะครับแล้วเราก็คิดว่าจากนี้ไปเนี่ยถ้าทุกอย่างเป็นไปตามที่วางแผนไว้แล้วก็ไม่มีปัญหาอุปสรรคใดเนี่ยน่าจะอยู่ในช่วงประมาณ12เดือน 12เดือน12เดือนสิอเดือน8อเดือนต้องนับจากก็ประมาณกลางปีหน้าถึงปลายปีหน้าครับที่จะมีวัคซีนได้ใช้นะครับที่มีวัคซีนพอที่จะได้ใช้ในช่วงนี้เนี่ยในระหว่างทางเราก็จะได้เห็นข่าวเป็นระยะระยะว่าการผ่านด่านแต่ละขั้นนี่เป็นยังไงบ้างขานด่านแต่ละขั้นเป็นยังไงบ้างกันเราก็ตั้งตั้งเป้าว่าหากทุกอย่างเป็นไปตามที่คาดไว้เนี่ยน่าจะเป็นช่วงกลางปีหน้าถึงปลายปีหน้านะอันนี้คือเร็วสุด เร็วที่สุดนี่ไม่แน่อาจจะเร็วได้มากกว่านั้นหรืออาจจะช้ากว่านั้นนะครับ,รบแต่นี่เป็นการประมาณการแบบกลางๆที่จะดาเนินการอยู่ครับโองอันนีอาจจะมัน่นใจได้ก่อนว่าช่วงกลางปีหน้าอาจจะมีวัคซีนออกมาได้ใช้กันแต่สําหรับวัคซีนตัวนี้เองคือสําหรับในการที่จะป้องกันโควิดถูกไหมครับส่วนเรื่องของการรักษานี่คืออีกส่วนหนึ่ง ใช่ครับวัคซีนเป็นสารที่ใช้ในการป้องกันนะครับใ,ในแง่รักษานี่ก็มีการวิจัยเรื่องวักษาเช่นเดียวกัน <pot downloads S 1> <exaggerated. S 2> มีการดูเรื่องยาต่างๆที่จะได้ผลและวิธีการดูแลครับ,รบแต่ส่วนนี้เนี่ยเป็นตัววัคซีนเนี่ย,ย,ยถ้าใช้ไปจะใช้กับประชาชนจํานวนมากประชาชนเพื่อให้แน่ใจว่าเราเนี่ยถ้าได้รับเชื้อแล้วมีภูมิคุ้มกันครับ อยู่นะอาจจะต้องมัน่นใจได้ในระดับหนึ่ง <1. S 1> เพราะฉะนั้นระหว่างนี้เองก่อนที่จะผลิตวัคซีนทุกคนต้องรักษามาตรการในการที่ป้องกันตัวเองก่อนใ,<ช>ในเบื้องต้นก่อนที่รอวัคซีนออกมาเพื่อป้องกันเพื่อความชูกันอ<ช>ีกทีนึ่งใช่แล้วค่ะ,คะนะคะคุณหมอขาอยากจะให้คุณหมอช่วยสรุปเกี่ยวกับวัคซีนตัวนี้ให้กับคนไทยได้ภาคภูมิใจหน่อยได้ไหมคะเพราะว่าตัวนี้นี่ถือว่าเป็นวัคซีนที่คนไทยของเราทําขึ้นมาครับค่ะประเทศไทยเนี่ยอยู่ใน ทิศทางหลักของการวิจัยของโลกครับแต่ว่าเรามีความก้าวหน้าที่ดีเรามีสิ่งที่เรานักวิจัยไทยมีความสามารถแล้วก็ร่วมกันในการพัฒนาครับเราเห็นว่ามีความหวังนะครับที่จะเกิดขึ้นอย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็ต้องเผื่อใจไปด้วยว่าอาจจะมีความอุปสรรคต่างๆเกิดขึ้นแต่เราก็ต้องทุ่มเทที่จะไปครับนี่ก็เป็นข่าวดีของคนไทยนะครับแล้วเราก็หวังว่าในที่สุดแล้วเนี่ยเราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับค,ค,คุณหมอครับ เพิ่มคาถามนิดนึงครับเกี่ยวกับว่าณตอนนี้เองระหว่างเรารอวัคซีนมีอะไรที่จะสามารถป้องกันในเบื้องต้นในการให้ห่างไกลจากโควิดได้อีกไหมครับหรือมีตัวยาไหนที่สามารถที่แบบใช้ในเบื้องต้นก่อนใช้ป้องกันไปก่อนมีไหมคะเรายังต้องเรายังต้องดูแลตัวเองต่อไปนะครับตอนนี้ยังไม่มีวัคซีนนะครับและอีกเวลาอีกประมาณปีนึ่งกว่าจะมีวัคซีนได้ใช้นะครับถ้ามีดังนั้นช่วงนี้เนี่ยต้องทําอันที่1เนี่ย รักษาสุขภาพของตัวเองนะครับดูแลให้ตัวเองมีสุขภาพแข็งแรงเสมอนะครับใส่แมสเวลาไปข้างนอกนะครับล้างมือบ่อยๆรักษาระยะห่างอุบุคลครับแล้วก็นี่เป็ดจะเป็นของที่ดีที่สุดนะครับที่จะใช้ในการป้องกันทั้งตัวเองคนรอบข้างแล้วก็สังคมครับดังนั้นมาตรการ3มมาตรการหลักๆนี่แยังไงก็ห้ามทิ้งเด็ดขาด ต่อให้จะมีขั้นตอนการรักษายัางไงแล้วก็ตาม3สิ่งนี้ก็ยังเป็นสิ่งที่สําคัญอยู่ดีเหมือนกันต้องครับเพราะฉะนั้นทุกคนต้องรักษามาตรการ3ามาตรการนี้ให้เยอะไว้ก่อนจะดีที่สุดนะครับใช่แล้วนะคะก็ยังต้องยึดเน้นย้ําเหมือนเดิมนะคะไปไหนก็ยังต้องใส่แมสอยู่นะคะคุณหมอคะอเวน้นระยะห่างเหมือนเดิมล้างมือบ่อยๆเหมือนเดิมถูกต้องครับนะคะอันนี้ยังต้องสําคัญอยู่ช่วงที่เรารอวัคซีนสุดท้ายนี้เดี๋ยวให้คุณหมอช่วยย้ากับประชาชนหน่อยดีกว่าครับให้ทํายังไงให้ห่างไกลโควิด -19 หรือว่าเกี่่ยวกับเรือองงข มั่นใจสบายใจได้ว่าตอนนี้เรามีการพัฒนาและก็วิจัยเกี่ยวกับเรื่องวัคซีนในการที่จะป้องกันโควิด -19 รับตอนนี้เรามีความรู้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ,รบเกี่ยวข้องกับเชื้อไวรัสเราก็คิดว่าเราพอรู้วิธีละว่าจะจัดการอย่างไรอย่างไรก็ตามเนี่ยไวรัสตัวนี้เนี่ยเป็นเชื้อที่ใหม่นะครับเรายัางต้องเรียนรู้เขาอีกเยอะออพวกเราทุกคนจะต้องช่วยกันครับเราต้องช่วยกันว่าเราเองต้องไม่ติดเชื้อ mm. นะครับในขณะเดียวกันเราต้องถือว่าเราอาจจะติดเชื้อได้แล้วก็ป้องกันให้เรา แ่ไปหาคนอื่นต่อไปครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใส่หน้ากากอนามัยล้างมือแล้วก็รักษาระยะห่างต่อไปครับครับผมนี่ก็คือสิ่งที่<ะ>คุณหมอเน้นย้ำให้กับทุกๆคนนะครับว่าการห้ามตกเร็ดขาดกับสามมาตรก,การการรักษาความสะอาดการสวมหน้ากากอนมามัยเวลาออกไปข้างนอกสถานที่ที่ที่ออกไปพจบ พบผู้คนเยอะๆนะครับรวมถึงเรื่องของการรักษาระยะห่างทางสังคมนะครับเป็นสิ่งที่ทุกคนยังคงต้องทําต่อไปนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับค่ะ